ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะนำเสนอการรับงาน Grab Express นะคะ จะเป็นยังไงมีขั้นตอนแบบไหน จะยุ่งยากเหมือนแอปอื่นๆหรือเปล่านะคะ ค่ะเมื่อมีงานเข้ามานะคะก็จะในแอปนะคะก็จะแจ้งรายละเอียดอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ก็หมายเลขหนึ่งนะคะก็จะบอกรายละเอียดสินค้าที่เราจะต้องเข้าไปรับนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะแบบบางอันก็จะบอกว่าอาหารหรือสิ่งของต่างๆนะคะ แล้วก็จะบอกจำนวนด้วยว่ากี่กิโลนะคะ ค่ะแล้วก็จะบอกด้วยนะคะสถานที่ไปรับนะคะก็จะอยู่ที่ไหนอะไรยังไง และส่วนหมายเลขสองนะคะก็จะบอกรายละเอียดของจุดส่งนะคะ ว่าเราจะไปส่งที่ไหนนะคะ บางที่ก็อาจจะไปส่งใกล้ๆ บางที่ก็อาจจะต้องไปส่งไกลนะคะพอเราทราบรายละเอียดเรียบร้อยนะคะ เราก็กดเดินทางไปยังนะคะ ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ กดเพื่อที่นำทางเลยนะคะ ค่ะพอเราขับไปถึงนะคะเราก็กดนะคะว่าเราเจอผู้ส่งถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็กดว่ารับพัสดุนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ รู้สึกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็กดยืนยันการรับนะคะ เนื่องจากอันนี้เป็นการจ่ายด้วย Grab Pay เราไม่ต้องเก็บเงินสดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะขึ้นรายละเอียดนะคะ จุดที่เราจะต้องไปส่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้ารายละเอียดที่เราจะต้องไปส่งพัสดุนะคะ หมายเลขหนึ่งก็จะเป็นรายละเอียดสถานที่ที่เราจะต้องไปส่งนะคะ ส่วนหมายเลขสองก็อาจจะเป็นบันทึกเพิ่มเติมนะคะ ที่คนส่งได้เพิ่มเติมไว้ให้เราเพื่อที่เราจะได้เห็นจุดสังเกตได้ง่ายนะคะ ส่วนหมายเลขสามนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของจุดที่เราเพิ่งไปรับสินค้ามานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดบอกให้หมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดนำทางนะคะ แล้วก็สำหรับแอปของ Grab ตอนนี้มีการอัปเดตใหม่นะคะ ก็ถ้าเกิดเรากดรับงานเรียบร้อยแล้วกดนำทางมันก็จะขึ้น ระบบการนำทางของ Grab เองนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากใช้ระบบของ Grab เราอยากใช้ Google Map นะคะ เราก็กดไปที่ตัวเลือกอื่นๆ แล้วเลือกเปิดแอปนำทางอื่นๆนะคะ นี่ไงคะ เราก็กดไปที่ Google Map นะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลา สี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบแปด กิโลนะคะ ตอนนี้เหลือ สามสิบเจ็ด นาทีนะคะ เราก็ขับไปนะคะ อืม ขับไปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านที่เราจะไปส่งนะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่แถวไหนนะคะ แล้วก็ขับไปตามเส้นทางนะคะ ขับหาบ้านเลขที่ เพราะว่าในนี้ได้แจ้ง พอเราไปถึงปุ๊บนะคะ เราก็แจ้งนะคะ แล้วเราก็กดส่งสินค้านะคะ แล้วก็ยกให้ได้เลย ก็เป็น GrabPay ไม่ต้องเก็บเงินสดนะคะ ได้อยู่ สองร้อยแปดสิบสาม บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการรับงานการส่งงานของ Grab Express นะคะ ก็บางงานก็จะได้แบบส่งเค้กนะคะ อันนี้ก็เป็นส่งสินค้าเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของงานนะคะที่เรารับไว้นะคะ ก็รายได้ทั้งหมดได้ สองร้อยแปดสิบสาม บาท แต่ว่าทางแอปเก็บกับทางลูกค้า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ถูกค่าคอมมิชชั่นหักไป เก้าสิบสี่ บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นการรับงาน Grab Express นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกว่ายุ่งยากหรือเปล่านะคะ เหมือนแอปอื่นๆไหมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ บางคนก็เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์นะคะ ก็ขอขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปจะไปขับที่ไหนนะคะ จะไปรับงานอะไรนะคะ ก็จะทำคลิปมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ